ความคืบหน้าเรื่องของการซ่อมแซมฟื้นฟูสถานที่ที่เกิดน้ำท่วม
ค่ะ
เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าหลายจุดเองตอนนี้ก็ยังเสียหายอยู่นะครับโดยเฉพาะโรงเรียนซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดขึ้นมาเป็นโรงเรียนแรกก่อนนะครับซึ่งเพราะว่าหลายจุดเนี่ยน้ำท่วมหนักทีเดียวนะครับทีนี้ไปดูเรื่องของรถไฟกันก่อนเลยตอนนี้ทางทีมช่างการรถไฟก็เดินหน้าซ่อมทางรถไฟสายสุไหงโกลกนะครับหลังจากเสียหายน้ำท่วมหนักเบื้องต้นนะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จกลางเดือนมกราคมนี้ครับความคืบหน้านะครับการซ่อมแซมเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับที่ถูกน้ำท่วมหนักช่วงปลายปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่สถานีรถไฟบาลอสถานีรถไฟป่าไผ่ทำให้รางรถไฟเนี่ยเสียหายหลายจุดนะครับและเพื่อความปลอดภัยในการเดินรถไฟจำเป็นต้องปิดบริการชั่วคราวตั้งแต่สถานีไม้แก่นถึงสถานีสุไหงโกลกนะครับจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ในระหว่างนี้ทางคณะทำงานบำรุงซ่อมแซมทางรถไฟจะเร่งซ่อมแซมเส้นทางที่เสียหายให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพราะตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ใช้บริการรถไฟนะครับ ด้านผู้ว่าการการรถไฟได้สั่งระดมช่างโยธาเจ้าหน้าที่จากทุกแขวงของภาคใต้พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรเข้าซ่อมแซมเส้นทางรถไฟในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสอย่างเร่งด่วนครับ
คาดว่าจะแล้วเสร็จนะคะประมาณวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ จุดที่หนักที่สุดนะคะคือสะพานช่วงมะมะรือโบ ตันหยงมัด ขณะนี้ทีมช่างโยธาและทีมงานทุกคนเดินหน้าเร่งซ่อมแซมอย่างเต็มกำลัง ทั้งนี้ทางสถานีรถไฟบาลอจะได้มีการประชาสัมพันธ์อัปเดตความคืบหน้าเป็นระยะ หากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบ และขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ โดยประชาชนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ